ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาพับเตยหอมเด้อค่ะ ให้เป็นช่อแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เอาใส่หน้ารถหรือเอาใส่หิ้งพระเวลาวันพระวันศีล หรือว่าเอาตั้งไว้บ้านสิซ่อยดับกลิ่นได้ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายพิศสิพามาพับเนาะค่ะเนาะ กะสิ นี่นะค่ะ เฮาสิเอาใบเตยมา จ้ะ กะพับคือกันกับเตยด่างเมื่อวานที่คลิปเมื่อวานนี่เนาะค่ะนะ ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง หรือว่ามาเบิ่งมื้อนี้กะพับคือกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่พับคือกันค่ะ จ้ะ มื้อนี้เตยของเฮาก็จะสดจักหน่อย เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะค่ะเนาะ เฮาพยายามเฮ็ดมือเบาๆ เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ให้เขาแตกหรือว่าซ้ำหลายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดมือเบาๆ เด้อค่ะพี่น้อง หมุนเกลียวเหมือนเดิมนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ค่ะ มือก็จะประคองดอกเนาะค่ะเนาะ มือนิ้วชี้ นี่ ค่อยกดตรงนี้แล้วก็หมุนเนาะค่ะ นิ้วโป้งก็จะค่อยประคองดอกเนาะค่ะ นิ้วชี้ดัดลงมาสิเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อจ้า จ้ะ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเฮามีต้นใบเตยอยู่แล้ว เฮาเอามาใช้ประโยชน์ก็ดีคือกันเด้ค่ะพี่น้อง บางเทื่อบ้านเฮือนเฮานี่เนาะ พับติดบ้านไว้ก็สิซ่อยในการดับกลิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาเฮ็ดออกมาแบบนี้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาจัดกีบกันเนาะค่ะ อันนี้คือการที่มื้อวานนี่สอนไปแล้วนะคะ คือการบล็อกดอกไม่ให้หลุดนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดคือเก่านะคะ เฮ็ดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมติว่าเฮา นี่ค่ะ ก็จะได้บอกแบบนี้เนาะ เฮาก็จะมาตัดจักหน่อย ในหนึ่งดอกค่ะ เฮ็ดไปประมาณหกดอกก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดมีใบเตยก็เป็นตาพับไว้ใช้ประโยชน์อยู่เด้นะคะพี่น้อง บางเทื่อของอยู่ในบ้านเฮาก็เก็บเอามา เป็นประโยชน์ได้หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายพิศกะสิมีเกร็ดความรู้มาฝากเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อข้างหน้ากะสิพยายามเอาเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้กะสวัสดีค่ะ